สวัสดีครับ มาเจอกับเอาใจใส่จานอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับว่าหลังจากที่ไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับ แล้วมีอาการข้างเคียงอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าวัคซีนตัวแรกนะครับที่ผมได้ไปฉีดนี่คือซิโนแวคนะครับ ฉีดไปเมื่อวันที่ 20 กันยายนนะครับ มีคิวให้ไปฉีด แอสตราเซเนกานะครับ ในวันที่ 18 ตุลาคม แต่ว่าหลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับวัคซีนไฟเซอร์มากกว่า แต่การหาวัคซีนไฟเซอร์เข็ม 2 เนี่ยไม่ได้ง่ายเลยครับ ใช้ความพยายามอยู่เป็นเดือนๆทีเดียวครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็วัคซีนไฟเซอร์เข็ม 2 นะครับ ที่ผมไปฉีดมานะครับ ฉีดเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน ก่อนที่จะรู้วันฉีดนะครับ ก็ ประมาณ 1 วันเองนะครับ ที่ผมหาข้อมูลว่าโรงพยาบาลที่ไหนมีวัคซีนตัวนี้ ให้ฉีดได้นะครับ การเตรียมตัวก็คือนอนแต่ปรากฏว่า นอนไม่หลับนะครับ เพราะว่าตื่นเต้น วันที่ไปฉีดนะครับ ผมก็เตรียมน้ำไป พอได้คิว ผมก็ไปนั่งรอ พอนั่งรอนะครับ คือไปตอนเช้าเลย เพราะว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยเขานัดตั้งแต่ 7:30 น.ผมก็ไปประมาณ 7 โมง ก็ได้คิวประมาณคิวที่ 14 หลังจากนั้นระหว่างที่รอนะครับ ผมก็ จะทานน้ำ พอถึงเวลาที่เขาใกล้จะเรียกนะครับ เพราะแน่นอนครับ คุณผู้ชมต้องอย่าลืมว่า ถ้าเรากินน้ำไปเยอะๆ เราจะปวดฉี่ได้ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้มันจะมีปัญหาเวลาที่เราจะฉีดนะ มันทำให้เราแบบว่า ไม่สบายตัว ผมก็เลยกะเวลาเอา ก็คือเก็บน้ำใส่กระเป๋าไว้ แล้วพอใกล้ที่จะถึงคิวที่เขาจะเรียกเรานะครับ ค่อยดื่มน้ำ เสร็จแล้วนะครับ พอ เขา จัดคิวเรียบร้อยนะครับ ที่ไปฉีดนี่ค่อนข้างที่จะไม่แน่นหนามากครับ คนก็ทยอยมาไม่ได้ตูมเข้าไปทีเดียวครับ เพราะว่าวันที่ไปฉีดเนี่ยมีบูธเข็ม 3 ด้วย แล้วก็มีโมเดอร์นาสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ผมก็อยู่ในข่ายแบบ walk in เข้าไปฉีดไฟเซอร์นะครับ เอาละครับ ก่อนที่จะฉีดก็ตามขั้นตอนปกติก็มีซักถามประวัติ แล้วก็มี วัดความดันอะไรเรียบร้อย พอฉีดเสร็จนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าพยาบาลไทยนะครับ ฉีดได้นิ่มมาก ถ้าคุณผู้ชมเคยเห็นพยาบาลต่างประเทศนะครับ โอ้โห แบบเขาปักอย่างนี้เลยนะครับ ปึ๊กเข้าไปอย่างเงี้ย แต่พยาบาลไทยเนี่ยเขาจะฉีดแบบนิ่มๆมากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังฉีดไป ทางพยาบาลก็อธิบายว่า วัคซีนไฟเซอร์นี่มันจะมีต่อกล้ามเนื้อหัวใจก็คือ 3 วันหลังจากฉีดให้เราทำตัวสบายๆอย่าเครียดอย่าทำงานหนักนะครับพักผ่อนให้เพียงพอ ผม หลังจากฉีดเสร็จก็ไม่มีอาการอะไรเลยครับหลังจากฉีดผมก็ไปไหว้พระไปเที่ยว พิพิธภัณฑ์ แล้วก็ วันนั้นพอดีผมพามอเตอร์ไซค์ไปใช่ไหมก็ขับมอเตอร์ไซค์เล่น ก็คือ สถานที่นั้นผมก็ยังไม่เคยไปนะครับผมก็ ไปดูสถานที่สำคัญแล้วก็ถือโอกาสท่องเที่ยวไปด้วย ปรากฏว่าเมื่อมาถึงบ้านก็ประมาณ3ชั่วโมงหลังจากฉีดก็เริ่มปวดตรงแขน นะครับเริ่มปวดตรงแขนเนี่ย แต่ปวดไม่เยอะนะครับผมก็ยังทำงานต่อไปทำงานบ้านทำงานโน่นทำงานนี่ต่อไปแต่พอผ่านไปสัก 4-5 ชั่วโมงนะครับก็ช่วงประมาณค่ำๆปรากฏว่า แขนเนี่ย มันปวดมาก ตอนนอนเนี่ยก็โอ้โหผมก่อนอื่นต้องขอบอกว่าพอผมรู้สึกปวดแขนนะครับผมก็รีบกินยาพาราก่อน นะครับแล้วทีนี้อาการก็ยังไม่ทุเลา พอก่อนนอนสัก4 ทุ่มนะครับก็เริ่มปวดก็กินยาอีกทีนึง แต่คืนนี้คืนที่ฉีดยาเนี่ย นอนไม่ค่อยจะหลับเพราะว่ามันยกแขนไม่ได้เลยครับจะปวดมากแต่แขนนี่ไม่ได้บวมอะไรเลยนะครับแขนนี่ปกติแต่เรายกแขนไม่ได้ คือต้องนอนแบบนิ่งๆจะรอดไหมเนี่ย พอตื่นเช้ามาก็ยัง คุณผู้ชมครับมัน ก็ดีขึ้นครับโอ้ยสบายใจหน่อยเพราะว่า ไฟเซอร์เนี่ยจะมีปัญหาต่อกล้ามเนื้อหัวใจใช่ไหมครับ ถ้ามันจะมีแบบผลข้างเคียงผลกระทบข้างเคียงก็อาจจะเกี่ยวกับหัวใจของเรา เราก็ต้องเชื่อคุณพยาบาลคุณหมอนะครับก็คืออย่าออกกำลังกายหักโหม พักผ่อนให้เพียงพอไม่เครียด ก็อีกวันหนึ่งนะครับวันผมฉีดวันที่17 พฤศจิกายนใช่ไหมครับพอวันที่18เนี่ยตื่นเช้ามาก็ยังปวดอยู่ครับจะค่อยๆดีขึ้นก็ ประมาณช่วงเย็นๆอีกวันหนึ่งก็นับไปก็ประมาณสัก2วันนะครับอาการจะค่อยๆดีขึ้นส่วนวันนี้ที่ผมมารีวิวเนี่ยก็เป็นวันที่19แล้วนะครับ อาการนี้ก็ยังรู้สึกปวดๆอยู่ครับปวดตามข้อพับนี้นะครับ ก็ยังปวดๆอยู่แต่ก็ วันนี้ก็ทำงาน คือทำงานปกติได้แล้ว ก็รู้สึกว่า ร่างกายเกือบจะ 100% กลับมาสู่ 100% แล้วนะครับเอาละครับ ผลข้างเคียงเนี่ยแต่ละคนร่างกายไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกัน ยัง แอสตราเซเนกาเนี่ย ผมศึกษาข้อมูลมาคือเกี่ยวกับ พวกอะไรอ่ะ พวก เขาเรียกอะไรอ่ะ เกี่ยวกับเส้นเลือดใช่ไหมครับเกี่ยวกับเส้นเลือดอุดตันนะครับผลข้างเคียงที่รุนแรงใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น ไฟเซอร์เนี่ยเป็นเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจ ก็ถือว่าตอนนี้ร่างกายก็กลับมาสัก 80% ถึง 90% แล้วนะครับ ก็คิดว่าอีกวัน2วันก็คงจะครบ 100% เอาละครับเป็นไงบ้างครับกับวัคซีนไฟเซอร์ที่ผมมารีวิวผลข้างเคียงกันหลายๆคนก็คงกำลังจะฉีดตัวนี้ใช่ไหมครับก็ 1 พักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วกินน้ำเยอะๆแล้วก็หลังจากฉีดก็ อย่าทำงานหักโหมนะครับ แล้วอาการข้างเคียงนี่ก็จะ น้อยลงนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ คิดว่าคงจะ มารีวิวเกี่ยวกับอาการผลข้างเคียงของไฟเซอร์กันพอสมควรแล้ว ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ไปฉีดไฟเซอร์ปลอดภัยกันนะครับอ้อเข็ม 3 ยังไม่ทราบนะครับว่าจะเป็น บูธวัคซีนตัวไหนเพราะว่าพยาบาลบอกว่า ไฟเซอร์นี้ก็โอ้มัน ภูมิก็ขึ้นเยอะแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ไว้วางใจนะครับก็ไปไหนก็ยังใส่หน้ากากเหมือนเดิมโอเคครับ ก็ ตอนนี้ก็ถือว่าสบายใจไปเปราะหนึ่งนะครับว่าเราได้รับวัคซีน2เข็มแล้ว เดี๋ยว ถ้า ในคลิปหน้ามีโอกาสก็จะมาเล่าถึงว่าทำไมผมถึง ได้ฉีดไฟเซอร์นะครับ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยครับก็สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ